การทักอารมณ์เนี่ยเป็นการเรียนรู้อารมณ์ของตัวเอง เพื่อให้เราเข้าใจตัวเองไม่ใช่อะไรเลยนะไม่ใช่การระงับอารมณ์ ไม่ใช่การข่มอารมณ์ แต่เพื่อให้เราเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง เรียนรู้อารมณ์ของตัวเองอย่างชัดเจน คำทั้งห้าคำที่ใช้ทักอารมณ์ เป็นเทคนิคก็เรียกว่าอุบาย เป็นเทคนิคให้เราฝึกเรียนรู้อารมณ์ แยกอารมณ์กับจิตออกจากกัน ทักไปทักมาปรากฏว่าอารมณ์นั้นมันหายไปเลย เออเพราะเรามัวแต่ไปเรียนรู้มันพอพอจิตและอารมณ์ถูกเรียนรู้ นะมันจะค่อยๆระงับตัวของมันไปอาตมา เอาละใช่อันนี้ก็ด้วยความที่เป็นครูก็เลยมีเทคนิคแบบนี้ เวลานักเรียนเขาคุยกัน เวลาเราสอนแล้วนักเรียนคุยกันหรือในห้องประชุมอย่างเงี้ยถ้ามีนักเรียนคุยกัน วิธีการที่อาตมาใช้ กำกับเด็กอาตมาจะไม่บอกว่า หยุดหยุดคุยฟังครูจะไม่พูดแบบนี้ อาตมาจะหยุดแล้วมองเด็กคนนั้น หรือมองเด็กกลุ่มนั้นหยุดอยู่ นะจะมองอยู่อย่างเงี้ยยิ้มมองอยู่ สักพักหนึ่ง ถ้าเขาไม่รู้ตัวจะมีเพื่อนสะกิดเออเออเธอ กูมองอยู่ นะหรือบางคนพอรู้ตัวเขาจะหันมาพอเขารู้ว่ามีคนมองเขาอยู่เขาจะค่อยๆหยุดคุย แล้วเขาก็จะกลับมา สนใจกับการเรียนรู้เหมือนเดิม อารมณ์ของคนก็เช่นเดียวกันเมื่ออารมณ์ใดมันถูกเฝ้ามอง อารมณ์นั้นจะค่อยๆคลายตัวลงเพราะอะไรเพราะมันไม่มีผู้ส่งเสริมอารมณ์นั้น คือไม่มีใจที่ไปส่งเสริมอารมณ์นั้น เมื่อไม่มีใจที่ไปส่งเสริมอารมณ์นั้นอารมณ์นั้นจะค่อยๆคลายออกไปจากใจของตัวเองนี่คือการเทคนิคการทักอารมณ์ที่ครูบาอาจารย์ท่านใช้นักวิชาการก็จะถามว่ามันมีตรงไหนในพระไตรปิฎก กายานุปัสสนาสติปัฏฐานอ๋อโทษทีจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะ เมื่อจิตเกิดอะไรขึ้นก็รู้ว่าจิตเป็นอย่างนั้น อะไรเกิดขึ้นกับจิตก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้นจิตเศร้าหมองก็รู้ว่าจิตเศร้าหมอง นะจิตมีราคะก็จิตมีรู้ว่าจิตมีราคะจิตฟุ้งซ่านก็จิตรู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน เนี่ยนะจิตเกิดโทสะก็รู้ว่าจิตเกิดโทสะ จิตสงบก็รู้ว่าจิตสงบจิตเป็นมหคตะจิตเป็นไพมหาอะไรนะ ไพศาลก็รู้ว่าจิตไพศาลนี่คือกระบวนการที่ดึงออกมาจากกายจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นเอง เนี่ย ส่วนกระบวนการอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยอยู่ในพระไตรปิฎกทั้งหมด จึงไม่ใช่หลักสูตรที่พระอาจารย์ต้นคิดแต่เป็นหลักสูตรที่พระพุทธเจ้าท่านสอนอยู่แล้วเพียงแต่พระอาจารย์ต้นท่านดึงเอาของเดิมนั้นออกมาแล้วมา เอาภาษาสมัยใหม่ใส่เข้าไปเพื่อให้เข้ากับคนยุคนี้เท่านั้นเองเพราะ มันต้องมีการประยุกต์อยู่ตลอดเวลา